อ่ะมากันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างต้องบอกว่าใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแบบนี้หลายคนก็อยากจะกลับภูมิลำเนาอยากกลับบ้านเกิดต้องบอกว่าตั๋วรถก็ราคาก็เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าราคาสูงนะฮะจะจองรถทีก็ยากตั๋วเครื่องบินยังสูงเลยนะฮะสำหรับฉันคือแบบจองกับลำปางแพงมากแพงมากไปไปมาแล้วหมดหลายตังค์มากเกือบหมื่นนะฮะไปต่างประเทศสบายเลยแต่เชียงใหม่ก็เห็นบอกว่าค่าตั๋วเครื่องบินถูกปีนี้ถูกงงไหม
เชียงใหม่อะเหรอ คนไม่บินไง
เขาบอกว่ากลัว PM กัน
ใช่
คนก็เลยไม่อยากไปเล่นน้ำที่เชียงใหม่
หนักมากไง ค่าเขาหนักมากตอนนี้คืออันดับแรกของอันดับหนึ่งของโลกอะจ้ะไม่ใช่ของประเทศ ติดอันดับ top แบบว่า of the world อะ เออ number one of the world อะ
ตั๋วเครื่องบิน เชียงใหม่ถูกเฉยเลยนะฮะเพราะปกติช่วงเทศกาลต่ำๆแล้วมันก็ต้อง 2,500 3,000 อัพอันนี้หลักราคาพันกว่าๆยังมีอยู่เลยนะตั๋วไปกับเชียงใหม่นะฮะก็เลยหรือว่าคนจะวิตกจริงๆกับเรื่องนี้นะฮะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากถ้าอย่างนั้นเชียงใหม่จะวิกฤตได้เลยนะในแต่ละปีถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำแล้วก็อันนี้แค่คนไทยเขายังกลัวถ้าไปถึงคนต่างชาติถ้ารู้ว่าอุ้ยอากาศเชียงใหม่ไม่ดีเสี่ยงต่อสุขภาพขนาดนี้ฉันว่าการท่องเที่ยวซบเซาหนักแน่นอนนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าการกลับภูมิลำเนานะฮะหลายคนก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะ2คนนี้ต้องแบบชื่นชมเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณต้องเต
จริง
ธิติผู้กำกับ800 ล้านจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยแหละฮะหลายคนก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของเขานะฮะเพราะล่าสุดอ่ะได้ออกมาประกาศว่าเหมารถทัวร์นะฮะ2 คันให้พี่น้องชาวอีสานเนี่ยแหละที่อยากจะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นี้นะฮะได้เดินทางกลับบ้านกันแบบฟรีๆเลยนะฮะโดยคุณต้องเตเองก็ได้โพสต์ภาพรถทัวร์นะฮะที่จะพาพี่น้องชาวอีสานกลับบ้านพร้อมกับแจ้งรายละเอียดด้วยนะฮะอันนี้เป็นภาพที่เจ้าตัวโพสต์ในโซเชียลของตัวเองนะฮะบอกเลยว่าเนี่ย
เออ
พ่อแม่พี่น้องที่อยากกลับบ้านเฮาแต่บ่มีรถกลับเด้อครับนะฮะเขาบอกว่าถ้ารถอะที่ฟิวเจอร์รังสิตนี่แหละถึงบขส.ขอนแก่นเดินทางวันที่ 11 เมษายนนี้นะฮะรถออกเวลาบ่าย 3 โมง
อืม
ก็สามารถรองรับพี่น้องชาวอีสานที่จะไปขอนแก่นเนี่ยได้ 50 คนนะฮะแล้วก็ยังจะมีที่ท่ารถฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสำหรับบขส.อุดรธานีนะฮะจากฟิวเจอร์ไปอุดรเนี่ยแหละฮะวันที่ 11 เมษายนรถออกบ่าย 3 เหมือนกันก็สามารถบรรจุคนได้ทั้งหมด 44 คนนะฮะต้องบอกเขาบอกเลยว่าเนี่ยฟรีเด้อครับพี่น้องบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเด้อครับนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ขึ้นรถใครจะติดต่อขึ้นรถก็มีไลน์น้องอังนะฮะเหมือนเป็นผู้จัดการของต้องเตนี่แหละให้ไลน์ไว้นะฮะขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับนะฮะก็ถือว่า ช่วยกันได้เล็กๆน้อยๆก็เบ็ดเสร็จก็กับอีสานนี่ก็ได้99คนถือเป็นความช่วยเหลือกัน
อันนี้ภาคอีสานใช่ไหมไปที่ภาคอีสานอีกคนหนึ่งคนนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ใช่
ออกมา ประกาศเหมือนกันนะครับว่าเตรียมรถสำหรับคนที่จะกลับจังหวัดอำนาจเจริญ2คันด้วยกันเป็นรถทัวร์ฟรีค่ารถด้วยคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับหนุ่มหล่อนี่แหละเขาออกมาโพสต์นะใน
อืม
Facebook บอกว่าบ่อดราม่าแล้วแต่วาสนาแล้วแต่จังหวะชีวิต11 เมษายนนี้พาพี่น้องอำนาจเจริญกลับบ้าน2คันรถทัวร์ฟรีค่ารถฟรีมีน้ำแข็งอยากกินเหล้าซื้อเอง และพร้อมกับให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับบอกเบอร์โชเฟอร์ไว้นะครับชื่อ S นะครับนี่สองคันรถทัวร์ที่เตรียมไว้ให้นะครับเบิ้ลปทุมราช
โอ้ยอันนี้ ก็คือตอนนี้ถ้าชาวอีสานอยากจะกลับขอนแก่นก็มีนะฮะอยากจะกลับอุดรก็มี
เบิ้ลนี่โพสต์ไว้ตั้งแต่ 27 มีนาเลยนะ
เบิ้ลเนี่ย อยากจะกลับอะไรนะ
อำนาจเจร
อำนาจเจริญก็มีนะฮะโอ้ย
ญ อันนี้เจาะจงเลยไปที่อำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญเลยนะครับป่านนี้ไม่รู้จะเต็มหรือยังคุณเบิ้ลโพสต์ไว้ตั้งแต่27 มีนา
ใครที่บอกว่าอยากกลับบ้านอยากประหยัดค่าใช้จ่ายบางทีเราบอกอุ้ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเดี๋ยวไปบ้านต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของไปฝากคนที่บ้านอันนี้ประหยัดค่ารถได้หลายร้อยเป็นพันก็ยังถือว่าโอเคนะฮะส่วนนี้นะฮะ
ภาคใต้อ่ะ
ขณะที่ภาคใต้กันบ้างหนุ่มนี้หนุ่มยิวฉัตรมงคลนะฮะต้องบอกว่าสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นเนี่ยแหละเขาทุ่มเงินแสนเลยนะฮะจัดรถทัวร์ให้พี่น้องชาวใต้ที่อาศัยอยู่กรุงเทพนี่แหละได้เดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานต์กันแบบฟรีๆนะฮะโดยยิวก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่า พี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพที่อยากกลับบ้านสงกรานต์นี้แต่ไม่มีค่าเดินทางนะฮะแจ้งหน่อยครับจะคำนวณว่าประมาณกี่คันผมมีงบ 100,000 ใช้รถวันที่ 10นะฮะให้พี่น้องได้เดินทางกลับบ้านกรุงเทพหาดใหญ่แล้วเขาก็ประกาศหาด้วยนะบอกว่าบริษัทไหนให้ลดได้มากสุดบอกนะครับเดี๋ยวผมโปรโมทรถให้ด้วยมาร่วมทำบุญกันครับพี่ๆนะฮะซึ่งต่อมาเองคุณยิวเองก็ได้โพสต์นะฮะบอกว่าขอให้พี่น้องได้กลับบ้านไปหาครอบครัวเติมกำลังใจให้เต็มที่แล้วมาสู้ชีวิตกันใหม่จากใจคนอยู่ไกลบ้านเหมือนกันครับนะฮะเขาบอกว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับได้รถ4คันด้วยกันสำหรับเงิน100,000เนี่ยสามารถได้รถทัวร์4คันนะฮะเขาบอกว่านั่งได้เกือบ200คนผมตัวเล็กๆคนเดียวช่วยได้เท่านี้นะครับแต่อยากช่วยด้วยหัวใจและมีความสุขมากๆลงชื่อได้เลยครับใครลงก่อนได้ก่อนไม่มีการล็อกหรือสิทธิพิเศษใดๆนะฮะต้องบอกว่าหลังจากมีแบบเหมือน ทำลุกอะคนดังคนบันเทิงคนที่เขาแบบอยากจะช่วยสนับสนุนแบบให้ชาวต่างจังหวัดได้กลับบ้านกันออกมาเคลื่อนไหวออกมาทำแบบนี้คือหลายคนก็ชื่นชมนะฮะในน้ำจิตน้ำใจที่มีให้กันสำหรับ